สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรีวิวจาก PDAMobiz ดอท คอม นะครับ วันนี้พามาชมการ unboxing แกะกล่องสมาร์ทโฟนจากทางค่าย ZTE นะครับ ก็คือ ZTE Blade V หก นะครับสำหรับ Blade V หก นะครับ มาพร้อมกับสโลแกนที่ว่าสมาร์ทโฟนพรีเมียมในราคาที่สามารถหาซื้อได้นะครับ ก็ตามชื่อเขาเลยคือเป็นสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับสเปคค่อนข้างจัดเต็มนะครับ แล้วก็ดีไซน์วัสดุนี่ถือว่าดีมากนะครับ ในราคาที่ไม่แพงนะครับ ราคาเกินครึ่งหมื่นมานิดเดียวเองนะครับ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ แล้วก็การจับมือร่วมกับค่ายโอเปอเรเตอร์ในบ้านเราก็คือค่าย AIS นะครับ คือมี การเปิดร่วมกับแพ็กเกจนะครับรายเดือนนะฮะ ตัวนี้คือไปร่วมกับโปรโมชั่น AIS Super D นะครับ จากราคา ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็คือสามารถที่จะซื้อหาได้ในราคาพิเศษเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีการชำระค่าบริการล่วงหน้า สองพัน บาทนะครับ รวมไปถึงการเลือกแพ็กเกจโปรโมชั่นรายเดือนนะครับ ก็ตกประมาณ สามร้อย นิดๆ อะไรประมาณนี้ครับ ก็ถือว่า ยังคุ้มค่าอยู่นะครับสำหรับคนที่มองหาสมาร์ทโฟนในราคาไม่แรงนะครับ ตัวนี้ถือว่าน่าจะเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆเลยนะฮะ สำหรับ ตัวที่ผมได้รับมาวันนี้นะครับ คือเป็นเป็นชุดวางจำหน่ายจริงเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ คือยังอยู่ในซีลนะฮะ ไม่มีการ แกะกล่องมาก่อนหน้านั้นครับ ก็วันนี้นะครับ ถือโอกาสดีเลย นานๆจะนานๆคือจะได้เจอกับเครื่องที่ เป็นการ unboxing แบบ ใหม่ๆ สดๆจริงๆ ประมาณนั้นนะครับสำหรับตัว ZTE Blade V หก นะครับ วันนี้ได้มาแล้วนะฮะ อยู่ในมือเรียบร้อยนะครับ ก็ ก็คงจะเป็นการแกะกล่องนะครับ รับชมไปพร้อมๆกับกับทางบ้านเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้รับชมคลิปวันนี้นะครับ ก็เป็นการแกะกล่องพร้อมกันเลยนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งจะ ได้สัมผัสกับตัวเครื่องวันนี้เป็นวันแรกเหมือนเช่นกันนะฮะ ตัวแพคเกจจิ้งตามที่เห็นเลยนะครับ มาในสไตล์แบบเรียบๆนะฮะ ตัวกล่องเป็นสีขาวนะฮะ แล้วก็ ยังมีซีลอยู่นะ เดี๋ยวเรามาแกะซีลออกก่อนแล้วกันนะครับ นะตัวนี้ก็จะมีคาดเป็นสีทองนะครับ เป็นคาดตัวกล่องนะฮะ ตัวแพคเกจจิ้งก็ตามที่เห็นนะครับ ด้านหลังก็คือจะมีสเปคนะครับ แปะไว้เบื้องต้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อุปกรณ์ในกล่องนะครับ แล้วก็ ตัวเครื่องนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะ โอเค เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอกับตัวเครื่องนะครับ ZTE Blade V หก นะครับ อยู่ในถาดรอง เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในนะครับว่าให้อะไรมาบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็น ใบรับประกันสินค้านะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานอย่างย่อเป็นภาษาไทยนะครับ เป็นตัวนี้คือเข็มจิ้มถาดซิมนะฮะ เป็นกล่องนะครับ เดี๋ยวลองแกะมาดูนะครับ ว่าข้างในมีอะไร ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะฮะ เป็นแบบสองขานะครับ ปกตินะฮะ ตัวนี้ให้ output มาที่ หนึ่ง แอมป์นะฮะ โอเคครับ มาดูอีกกล่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสาย Micro ยู เอส บี นะฮะ ซิงค์แล้วก็ชาร์จไฟตามปกติ สุดท้ายก็จะเป็นชุดหูฟัง Small Talk นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ In Ear ด้วยนะครับ แล้วก็สังเกตได้เลยนะฮะ วัสดุดีมากนะครับ ตัวสายเนี่ยคือเป็นแบบเป็นสายแบนนะฮะ คือราคา ห้าพัน นิดๆนะครับ แต่ว่า วัสดุอุปกรณ์อะไรพวกนี้คือให้มาค่อนข้างแบบครบถ้วนจัดเต็มนะครับ ถือว่า คุ้มค่ามากสำหรับ ZTE Blade V หก นะฮะ โอเคครับผม อุปกรณ์ภายในกล่องนะฮะ ตามที่เห็นเลยมีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันต่อที่ตัวเครื่องนะครับ ตัว ZTE Blade V หก นะฮะ ดีไซน์ก็ตามที่เห็นนะครับ เป็น เป็น Metal Unibody นะครับ เป็นวัสดุโลหะนะครับ ภาพรวมคือเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับ เป็น Unibody ไม่สามารถถอดฝาหลังเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เองนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวสเปคตัวสเปคนะครับของตัวเครื่องเนี่ย ก็เดี๋ยวขอสรุปคร่าวๆแล้วกันนะครับ ZTE Blade V หก นะครับ มาพร้อมกับตัวชิปเซ็ตก็คือเป็น MediaTek นะครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู นะครับจากค่าย MediaTek นะครับ ในรุ่นรหัส เอ็ม ที หกเจ็ดสามห้า นะฮะ เป็น ซี พี ยู Quad Core นะครับ ความเร็ว หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด ห้า นิ้วนะครับ ความละเอียด เอช ดี นะครับ ตัว ตัวกระจกหน้าจอเนี่ยก็คือเป็นกระจกโค้งนะครับ สองจุดห้า ดี นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ในส่วนของตัววัสดุนะฮะ มาพูดถึงในส่วนของตัว รอมนะครับ หรือว่า Storage กันบ้าง สำหรับ Storage นะครับ พื้นที่หน่วยความจำภายในตัวเครื่องก็ให้มา สิบหก กิกะไบต์นะครับ แล้วก็รองรับหน่วยความจำภายนอกด้วยนะฮะ แล้วก็มีแรมมาให้ใช้งาน สอง กิกนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อ network นะฮะรองรับ สามจี ทุกคลื่นความถี่ในบ้านเรารวมไปถึง สี่จี แอล ที อี ด้วยนะฮะก็ตัว สี่จี เนี่ยคือรองรับคลื่น เก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สองพันหนึ่ง นะครับสำหรับ สามจี ก็รองรับ แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย สองพันหนึ่ง ก็คือสรุปคือตัวทั้ง สามจี แล้วก็ สี่จี คือรองรับทุกคลื่นความถี่ในบ้านเรานะฮะ แล้วก็ตัวกล้องหน้านะครับมาพร้อมกับความละเอียด ห้าล้านพิกเซลนะครับตัวนี้คือมาพร้อมกับกล้องหน้าที่เป็นเลนส์วายนะฮะ แปดสิบแปด องศาก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็ตัวกล้องหลังนะครับความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับตัวไฟแฟลชก็จะเป็น Dual Tone นะครับมีแฟลช สองสีนั่นเองนะฮะ โอเคครับผมมาดูกันต่อในส่วนของตัว ระบบปฏิบัติการนะครับก็คือเป็น Android ห้าจุดศูนย์สอง Lollipop นะครับแล้วก็ครอบทับด้วย ยู ไอ User Interface นะครับ MiFavor สามจุดสอง นะครับจากทางค่ายของ ZTE เองนะฮะสำหรับความจุแบตเตอรี่นะครับให้มาที่ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับก็อาจจะน้อยไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูในการใช้งานจริงอีกทีละกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นภาพรวมนะฮะ นะครับเดี๋ยวลองแกะ power on สักนิดนึงก็ได้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่า จะมีแบตอยู่เท่านั้นเท่าไหร่นะฮะ ก็ตามที่เห็นนะครับในส่วนของตัว ฮาร์ดแวร์ภายนอกนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์นะฮะชุดเซ็นเซอร์นะครับลำโพงสนทนาแล้วก็กล้องหน้าความละเอียดห้าล้านพิกเซลนั่นเองนะครับสำหรับสามปุ่ม นะครับสามปุ่มนำทางนะครับ Navigator เนี่ยของตัวระบบ Android นะฮะก็จะเป็นแบบ Capacitive Button นะครับคืออยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ตัว ตัวปุ่มเนี่ยจะมีไฟ backlight อยู่นะฮะแต่ว่าจะไม่มีไม่มีไอคอนนะครับไม่มีไอคอนสัญลักษณ์แต่ว่าก็คือส่วนใหญ่คือจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าแต่ละปุ่มเนี่ยทำงานแบบแบบไหนยังไงนะฮะ ดูกันต่อที่ด้านล่างนะครับของตัวเครื่อง นะครับก็จะมี รู้สึกว่าจะโฟกัสไม่เข้านะครับเอาสักครู่นะฮะ โอเค นะครับด้านล่างของตัวเครื่องก็จะมีพอร์ต micro ยู เอส บี นะครับเสียงแล้วก็ชาร์จไฟตามปกตินะครับตรงนี้จะเป็นไมค์สนทนานะฮะ ด้านขวามือของตัวเครื่องนะครับก็จะมีปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงนะครับแล้วก็ปุ่ม power เปิดปิดเครื่องนะฮะด้านบนของตัวเครื่องนะครับตามที่เห็นก็คือจะมีเพียงช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ มาดูกันต่อที่ด้านซ้ายของด้านซ้ายมือของตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นช่องถาดซิมการ์ดสำหรับตัวถาดซิมการ์ดเนี่ยอย่างที่บอกคือมันเป็นไฮบริดนะครับคือรองรับการใช้งานสองซิมการ์ดร่วมกันหรือว่า ต้องเลือกใช้งานนะครับร่วมกับหน่วยความจำภายนอกคือพูดง่ายๆคือต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะถ้าจะใช้งาน ตัว micro เอส ดี card ก็คือจะใช้งานได้แค่ซิมเดียวนะฮะก็ ตัว สมาร์ทโฟนในยุคนี้ก็จะเห็นว่าหลายๆแบรนด์ก็จะออกแบบในส่วนของตัวถาดซิมเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านหลังนะฮะตามที่เห็นก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็น กล้องหลังนะครับกล้องหลักของตัวเครื่องนะครับมาพร้อมกับความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับมาพร้อมกับแฟลช dual tone นะครับแฟลชสองสีแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับรวมถึงเป็นไมค์ที่ใช้ในการบันทึกเสียงด้วยนะฮะ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นลำโพงสนทนานะฮะ ตามที่เห็นเนี่ยก็คือคือ ตัวเครื่องนะครับมีมีงานออกแบบที่ดูแล้วโค้งมนนะครับเป็นหลักแล้วก็ มีความ ลงตัวนะครับในเรื่องของดีไซน์นะครับดูดู ถ้าแบบในความรู้สึกของผมเนี่ยคิดว่ามันค่อนข้างจะโอเคเลยนะ มาพร้อมกับ ดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ วัสดุก็ดีมากนะฮะเป็น metal unibody นะครับวัสดุหลักก็คือเป็นอลูมิเนียมนั่นเองนะฮะ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับตัวเครื่องก็บางนะฮะบางเพียง หกจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ออกแบบได้ดูสวยงามนะฮะแล้วก็ วัสดุดีมากๆเลยที่สำคัญเนี่ยอย่างที่บอกคือตัว ราคาวางจำหน่ายนะครับ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับยิ่งถ้าจับ การจับโปรโมชั่นนะครับจัดโปรโมชั่นร่วมกับค่าย Operator AIS นะครับก็คือเปิดตัวอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองนะฮะแล้วก็มีการจ่ายล่วงหน้าเพียง สองพัน นะครับก็สามารถ ใช้งานสมาร์ทโฟน สี่จี นะครับได้แบบ น่าจะคุ้มค่านะฮะในในในลักษณะที่ ดูแล้วเนี่ยในบ้านเราเนี่ยตอนนี้คือถ้า เป็นรุ่น สี่จี นะครับในระดับราคาต่ำกว่า ห้าพัน เนี่ยผมว่าตัว ZTE Blade V6 เนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นการ unboxing เหมือนกับทุกคลิปที่ผ่านมานะครับเน้นไปในส่วนของการแกะกล่องสำรวจตัวเครื่องแล้วก็ฮาร์ดแวร์ภายนอกนะครับยังไม่ได้ลงลึกในส่วนของตัวซอฟต์แวร์แต่อย่างใดนะครับก็เดี๋ยวยังไงก็คงไปต่อกันอีกทีในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ